สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง วี เอ็น พี มีเรื่องเล่า ผมยืนอยู่ริมถนนสุขสวัสดิ์ด้านฝั่งขาออก รถก็มาจากแยกดาวคะนอง มุ่งหน้าไปทางแยกบางปะแก้ว คลิปนี้ก็จะพาท่านผู้ชมนะครับ มาดูความคืบหน้า สถานีบางปะแก้ว ในโครงการรถไฟฟ้าสายสีม่วง ช่วงเตาปูน ราชบูรณะ วงแหวนกาญจนาภิเษก การรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทย แจ้งว่าบริษัทอิตาเลียนไทยดีเวลลอปเมนต์จำกัด ผู้รับจ้างงานก่อสร้างทางวิ่ง และสถานียกระดับ อาคารจอดรถไฟฟ้ารวมถึงอาคารจอดแล้วจร ในโครงการรถไฟฟ้าสายสีม่วง ช่วงเตาปูน ราชบูรณะ วงแหวนกาญจนาภิเษก ในสัญญาที่ ห้า ก็คือช่วงดาวคะนองจนไปถึงครุใน โดยผู้รับจ้างได้ปิดเบี่ยงจราจรบนถนนสุขสวัสดิ์ฝั่งขาเข้าชิดเกาะกลาง หนึ่งช่องจราจร ตั้งแต่แยกบางปะแก้ว จนถึงคลองดาวคะนอง และในฝั่งขาออกบนถนนสุขสวัสดิ์ชิดเกาะกลาง หนึ่งช่องจราจร ตั้งแต่คลองดาวคะนอง จนไปถึงบริเวณเชิงสะพานยกระดับข้ามแยกบางปะแก้ว ก็มีผลทำให้ฝั่งขาเข้าสัญจรได้สองช่องจราจร และฝั่งขาออกสัญจรได้สามช่องจราจร ล่าสุดงานก่อสร้างก็อยู่ระหว่างติดตั้งชิ้นส่วนทางยกระดับ และงานติดตั้งคานสำเร็จรูปรับโครงสร้างชั้นจำหน่ายตั๋ว และชั้นชานชาลา ตอนนี้ผมลงมาอยู่ด้านล่างนะครับ ตรงนี้ก็เป็นตัวสถานีบางปะแก้วนะ ซึ่งจะตั้งอยู่นะครับบริเวณข้ามแยกบางปะแก้ว ตรงนี้ก็เป็นซอยสุขสวัสดิ์ซอยห้านะครับ ตรงนี้จะเป็นช่องทางเข้าออกที่หนึ่งนะ สถานีบางปะแก้วก็มีจุดขึ้นลงทั้งหมด สี่ จุดดังนี้ จุดที่หนึ่ง อยู่หน้าซอยสุขสวัสดิ์ซอยห้า ลานจอดรถบริษัทคอมพิวเตอร์เลเบิลเวิลด์ไวด์จำกัด จุดที่สอง อยู่หน้าซอยสุขสวัสดิ์ซอยเจ็ด บริเวณอาคารพาณิชย์ จุดที่สาม อยู่หน้าซอยสุขสวัสดิ์สิบสี่ ใกล้ธนาคารกรุงเทพ และจุดที่สี่ อยู่หน้าซอยสุขสวัสดิ์สิบสอง ใกล้กับโรงเรียนสิริอักษรตอนนี้ผมมายืนอยู่นะครับ บริเวณแถวซอยสุขสวัสดิ์ซอยเก้านะ ตรงนี้จะเป็นช่องทางเข้าออกที่สองนะครับ อยู่ตรงป้ายรถเมล์พอดีเลย ก็อยู่ระหว่างซอยเจ็ดนะครับ กับซอยเก้าของถนนสุขสวัสดิ์นะก็ปิดกั้นพื้นที่นะครับ ยังไม่มีงานก่อสร้างนะ ในส่วนของทางขึ้นลงโครงการรถไฟฟ้าสายสีม่วงช่วงเตาปูนราชบูรณะวงแหวนกาญจนาภิเษกก็เป็นส่วนต่อขยายนะครับ มาจากสถานีเตาปูน สิ้นสุดที่บริเวณตลาดครุในพระประแดง จังหวัดสมุทรปราการ ภาพรวมความก้าวหน้างานก่อสร้างณเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตอนนี้งานโยธาทำไปได้ หกสิบเอ็ดจุดแปดศูนย์เปอร์เซ็นต์ ตามแผนงานนะครับ ผู้ได้รับสัมปทานเดินรถนะ ก็จะเป็นผู้ดำเนินงานจัดหาขบวนรถนะครับ และติดตั้งระบบรถไฟฟ้า โดยจะมีการเริ่มติดตั้งระบบภายในเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า โดยคาดว่าจะแล้วเสร็จในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสอง เพื่อให้ทันตามแผนเปิดให้บริการในเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสองตอนนี้ผมมายืนอยู่บนสะพานลอยนะครับ ใกล้ๆกับแยกบางปะแก้ว ด้านซ้ายนะครับ อดีตก็เป็นทางเข้าโรงหนังบางปะแก้วนะ ก็ปิดตัวไปนานแล้วนะครับสำหรับโรงหนังบางปะแก้ว เมื่อก่อนก็จะมีโรงหนังเยอะนะครับ มีบางปะแก้ว มีแถววงเวียนใหญ่นะ มีโรงหนังมากมายเลย ก็ปิดตัวลงไปเรื่อยๆนะครับ โรงหนังเขาเรียกว่ารูปแบบ stand alone นะ ก็คือมีโรงหนังเดี่ยวๆเลย ไม่มีอย่างอื่นเลย ตอนหลังโรงหนังสไตล์แบบนี้นะครับ ก็หายกันไปหมดแล้วนะ ปัจจุบันก็จะเหลือโรงหนังที่ เป็นแบบอยู่ในห้างนะครับมีหลายๆโรงนะ มีขนาดเล็กๆนะครับ อยู่ตามห้างต่างๆด้านขวาก็จะเป็น จุดจอดรถตู้นะครับไปแถวสมุทรสาครมหาชัย ด้านล่างผมก็จะเป็นฝั่งขาเข้านะครับรถมาจากแยกบางปะแก้ว มุ่งหน้าไปตลาดดาวคะนอง ตอนนี้ งานติดตั้งชิ้นส่วนยกระดับนะครับด้านบนนะใกล้เสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับ อีกไม่นานผมว่าก็คงจะ เปิดให้ใช้พื้นที่นะครับ บริเวณที่ปิดเบี่ยงการจราจรอยู่ตอนนี้นะ ด้านบนสะพานลอยนะครับ ก็มีนะสุนัขนอนอยู่หนึ่งตัวนะครับ แล้วก็มีคนนอนอยู่หนึ่งคนนะ ชีวิตไม่ค่อยแตกต่างกันเลยนะครับความเป็นอยู่ ด้านนี้นะครับด้านล่างก็เป็นฝั่งขาออก รถมุ่งหน้าแยกบางปะแก้ว ตัวทางยกระดับนะครับของรถไฟฟ้าสายสีม่วง ก็จะอยู่ด้านข้างของ ทางยกระดับข้ามแยกนะครับ ก็จะอยู่ด้านข้างของสะพานข้ามแยกบางปะแก้วนะ จะอยู่ ไปทางด้านฝั่งขาเข้านะครับ ก็นำมาฝากกันนะครับสถานีบางปะแก้วโครงการรถไฟฟ้าสายสีม่วงเตาปูนราชบูรณะวงแหวนกาญจนาภิเษก หากมีความคืบหน้าเพิ่มเติมนะครับ จะนำมาฝากอีกครั้งหนึ่ง ขอบคุณสำหรับการชมคลิปวิดีโอขอบคุณสำหรับการกดติดตามและขอบคุณท่านที่สนับสนุนช่อง วี เอ็น พี มีเรื่องเล่าพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ